อุ้ยเวลาเราไปถ่ายต่างจังหวัดเหรอเออมีเรื่องเมาไหมสักนิดนึง นี่คืออะไรอะ
ผมกำลังคิดอยู่
อ๋อ
เป็นเรื่องที่ผมอาจจะ
อ๋อ ได้เลยดีเลยเรื่องนี้
โอ้ย เป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้าง
อยากให้แบบว่าคุณเฟิร์สจะลองดูหน่อยว่าเนื้อเนี่ยเหนียวเหนียวหนะหรือเปล่าลองจับตรงผิวนิดนึง ปึ้งอันนี้หนาไหมฮะตัวนี้
โอ้ เกลี่ยก่อนไหมล่ะเกลี่ยนิดนึง นี่เกลี่ยก่อนมันถึงจะซึมนี่เรียบร้อยเกลี่ยเรียบพอแล้ว
นะฮะ คือต้องบอกว่าทุกคนครับตัวนี้นะมี
ครับผม
เอาสีอะไรดีครับ
สีดำไหม
สีดำ
อุ้ย
ได้เลยครับ
โอเค
ไม่ล้มไม่ล้มแน่นอน ถึงเนื้อครีมจะบางเบาแต่ว่าไม่ล้มแน่นอน
โอเคครับทุกคนครับ นะฮะอย่าลืมนะทุกคนนะว่าวันนี้ครับทุกคนนะส่วนลดของเรานะคะทุกคนนะใน
ว้าว
Shopee นะครับเราจะบอกนะผ่านไปไวมาก100ตะกร้าผ่านไปแล้ว
จริงเหรอฮะ
เรื่องจริง
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงนะคะ
กดกดกด
กดนะอันนี้ละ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 ดีละดีละดีละทุกคนนะคะดีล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 ะนะคะสู้มาจริงๆนะคะทุกคนนะอ่ะย้ำนะคะทุกคนนะว่า100ตะกร้าอันนะคะ
ตะกร้าอยู่ที่หนึ่ง
กันแล้วนะคะอย่าลืมนะว่าวันนี้ตะกร้าของเราครับทุกคนจ๋านะฮะมีทั้งหมดนะครับทุกคนนะที่แบบว่าเป็นตัวรุนรับพลอยนะครับคือตะกร้าที่1เท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเกิดว่าใครนะคะทุกคนนะ โฟกัสเลยนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครเข้ามากันแล้วนะทุกคนนะวันนี้นะคะอย่าลืมว่าตะกร้าที่1นะครับทุกคนนะเขาจะมีในสอุ๊ยมีคอมเมนต์มาว่าพี่เติ้ล breaking how หน่อยค่ะ
It's breaking down,
Yes
stop breaking down, how to stop breaking down.
จะพูดไม่ค่อยได้
แหม พูดมาตั้งกี่รอบแล้ว
โอเคนะคะทุกคนนะ
คอมเมนต์บอกว่าขอพีเติ้ลขายของร่างวัดอี
โอ้โห
ได้ไหมล่ะ
รอดูกันแบบว่าฉ่ำเลยได้ไหมล่ะ
ได้ไหมขอดูได้ไหม
ฮะ ใครไงอ่ะ
ก็ what if อ่ะ
ไม่เป็น
อย่าเรียกว่าที่รักอะไรนะ
ก่อน อื่นเปลี่ยนเสียงก่อนไม่ใช่เสียงนี้ what if
ยังไงนะ
แล้วเป็นเสียงไหน
นะ
แล้วเป็นเสียงไหนก่อน
ทายคำ ทายคำจากภาพเริ่ม
เอาเป็นเสียงนี้
ฮะ
อ่ะไหน
แล้วจะให้พูดประโยคว่าอะไรดีมีไหมมีไหมมีไกด์ไหม
ไกล
อะ
เอาเป็นแบบว่าตะกร้าหนึ่งวันนี้เหลือแค่ไม่กี่เซตแล้วอะไรไม่รู้เนี้ย
บอกสรรพคุณด้วยอ่ะ
โอ้โห
ว่าแบบวันนี้แบบ
อุ๊ย
โอ้โห
อ่ะยังไงยัง
ครับผม ให้พี่พูดว่าอะไร เฮ้ย
ทำหน้าที่ได้ดีมากจริง
ให้พี่พูดว่าอะไร
ครับผม
ให้พี่พูดว่าอะไร
What if หรอ
ๆกด
อยากคือยังไงในส่วนนี้
topic นี้ในส่วนนี้ยังไงนะคะ
ขออยากเห็นว่าเป็นยังไง
อ๋ออยากเห็นร้อนในเฟิร์สแล้วไม่ใช่ร้อนใน
ย้ำมาก่อนนะครับทุกคนนะว่าวันนี้โอ้โห
โอ้โห
ตรากับ
ตะกร้าไม่หมดพี่เฟิร์สวันนอนที่นี่ค่ะ
เอายังไงล่ะ
เดี๋ยวผมไปกดให้
ทุกคนนะ